หามันหมัก เอาแบบง่ายๆบ้านๆเฮานี่แหละ จังแซ่บ ย่างใส่เกลือนี่มันหอมแต่เด้บ่ต้องใส่หยังหลายปลาเพราะว่าปลามันจะมีความหวานอยู่ในโตแล้วก็มันจะมีความมันที่มันย่อยลงชุดๆๆมันนี่นะ ได้กินบ่เนาะสาวลาวปิ้งปลานี่กู ยังยังอ้าย
พอแล้ว
ปิ้งเป็นอยู่บ่ชาวลาวกับปิ้งป่า
พอน
บ่
พอน
บ่คือ
เมื่อแรงกูนอนแล้วกูขึ้นโหแล้วป่าตามป่ากูได้
<laughs> แต่ต่อไปปลาตำปาก
เขาติเขาทับอันนี้แบบ
อืม
ทุบทุบมันไปให้มันเอามาไว้เรากระโดดจุ๊บนี่แหละกระโดดลงไป
มันบ่มันบ่ยื้อป่า
ก็อยู่ในหนังเลยแต่มันโคตรแซ่บ
จ้ายางแสบครับ
ซิมเบิ่งซิมเบิ่งซิมเบิ่งอืม
เป็นจะได้เปล่า อืมน้องเดโป้นะครับ
ว่ามันบ่ยอม
หมอยอมเอาหมอยอมกันมามามาสัน
มันก็ต้องซิมเหมือนกัน เบิ่งกับอู้ยปั่นเอากบมาเต็มมือได้ว่านี่ปั่นลงแน่นๆโอ้กระดอกกระเดียกระดอกกระเดีย
ใช่ปะ
มามามาน้องมามา
พาแล้วกินเนาะแข่งกันกัน
เขาเขามันแก่งเดียวกันนะ
อืม
อืม
ครับเขาสองคนเนี่ย
กันกัน
แก่งเดียวกัน
กันหน่อย
เบาหน้าว่าข่อยคน้เดียวบ่ได้เด้อบัดนี้
โอ ตรงว่าข้างนำ
บอ
โอ้ my god
อืมนะ
อืม
ไปน้องจัดไปน้องเขามันแก่งเดียวกัน
เบิ่งปัวแกงเดียวกันพุ่นน่ะ
อืม รู้หรอ
ตาถั่วตาดูน
มีไปยอมไปกันอะไรกัน
พอๆล่ะสู้เอ้ยตัว
อืม อืม
มันหมดแล้ว
ยังครับ
เสียงกรอบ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 อยู่
อืม ตัว
นะครับ
แขนเยอะ
จะยำได้ไร
เดี๋ยวสิจะปลาให้กิน เรียบร้อยแล้วสี่ตัว พอพอแล้วว่ามันบ่พอกินแล้วพอแล้วว่า
ฮะอีพ่อเอามาไหมบอเนี่ย
เรา เออเรามาใหม่ มันบ่พอกินดอกแล้ววะ
อื ม
เอาไปใส่หม้อมาเดี๋ยวจะมาพริกเอาเด้อเอาคนไอ้เฮ็ดให้เบิดแล้ว เราเบิ่งเอา หามันหมัก เอาแบบง่ายๆบ้านๆเฮานี่แหละ จังแซ่บ ย่างใส่เกลือนี่มันหอมแต่เด้บ่ต้องใส่หยังหลายปลาเพราะว่าปลามันจะมีความหวานอยู่ในโตแล้วก็มันจะมีความมันที่มันย่อยลงชุดๆๆมันนี่นะ มันมันนะ อย่างที่เขาบอกแหละครับฤดูการเก็บเกี่ยวเขาไม่ปลามัน
นอนแล้วแม่โห แม่ขึ้นละโหยคนแล้วโหปลาตำ
เขาคือเหล้า
แม่แม่ แมลงเราจะกินเบรกกับไอ้นาย
ใส่เกลือเราเบิดอีก ไผ กินกับไผ
ไม่มีพูดเล่น
เอาเข้าไปอ่างอีกแล้วเข้าก็จะได้กินอีหลีแล้วบัดนี้คันเอาอ่าง ตัวมีเบียร์มันบ่
นี่
อ่าเห็นบ่
เยอะแยะมากมาย
มันเอาผมไปอ่างเดี๋ยวมันมีอยู่แล้วอะนะ ใส่ใส่บัด ไอ้นายอีกแล้ว
เพิ่นมากินน้ำได้ได้เสาลี
ไอ้นายอีกแล้ว
เออแล้วมันมาเยอะ
วานได้ไหน
เขาโซนมาแล้วมันรอไปเยอะ
มันอ้อเลยเหมือนว่าอ้ออะไรอยู่เนี่ย
อืม อย่าสนใจน้ำโลกนี่
ออกมากัดกัดเถอะก็จะใจแล้ว
มันจะมักทางมืดและอันนี้น้ำก้อนมีว่าจะกินน้ำแบบซี่นะ
ไม่มี
พี่จะวาดนี่นะวะ
อู้สุดยอดเลยแต่ได้กินอยู่บ่ล่ะเฮ้ย
ได้กินอยู่โอ้ยสิสุกเลย
เฮ้ยอู้ยสุกแล้วสุกแล้ว
ตรงไหนไปตำมาโทษให้ข้าวกินได้
ที่ที่จริงสุกแล้วตำเลยบ่ตำเลยบ่
ตำอะไรก็ได้
เอาเลยบ่ อืมเดี๋ยวให้จัดการให้ รับประกันความแซ่บมันคนเดินทางนี่กินเอ้ยมันคำเขาใหญ่นี่รับประกันคุยเต็มมือแน่นอน
ไอ้นาย ไอ้นายหมอนกิ้ว
ตำตัวทา
โอเค
สาวลาวปิ้งปลาครับ
ทุกหรือว่าจะตับ
เพื่อหิวนี่เนี่ยกลืนน้ำลายเอือกอยู่เทิงๆข้างหลังพุ่นน่ะ
แล้ว
พุ่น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  กลืนน้ำลายเอือกอยู่หิวเนี่ย
จะบัดบัดอยู่หลังกล้องนะกินอยู่เนาะไอ้นาย คนจับกล้องนะกินอยู่
เสียงปากปิ้งจอบๆอยู่
อืม
หิวกว่าเราอีก
ครับยกจะหมดแต่ย่าเนาะยันมันบ่ทัน
ยังไม่ได้กินข้าวเทงมันบอก
ใจกินบ่เนาะกินแล้ว กินแล้วบ่วะ กินเฟอหรอวะเฮากินเฟอหรอวะ
พร้อมกันนะ
กินบ่กินกันยังบ่จื้ออีโอ้
บ่ได้ป่าอยู่ซุกเลยเด้ ป่าอยู่ซุกเลยเด้
ป่าทุกก็ยังต่ำโอ้นะข้าวทุก
โอ้
อย่าพลิกดุเลยตี
ก็
โอเคเอาให้แม่เนาะ
อืม ได้กินบ่เนาะสาวลาวปิ้งปลานี่กู ยังยังอ้าย
พ่อแล้ว
ปิ้งเป็นอยู่บ่ชาวลาวกับปิ้งป่า
พ่อน
บ่
พ่อน
บ่คือ
เมื่อแรงกูนอนแล้วกูขึ้นโหแล้วป่าตามป่ากูได้
<laughs> ไอ้เฒ่ามันปลาตำปาก ปลาโดดตำปาก ปลามันโดดเฮ็ดหยังก็มันจุบปากวะ
บ่เฮาติเฮาทับอันนี้แบบทุบทุบมันบ่ให้มันเอามาไว้เรากระโดดจุ๊บนี่แหละกระโดดลงไป
มันบ่มันบ่อยู่ป่านะมันบ่
คืออยู่ในหนังเลย
เออให้ก็ในหนังเนาะ
อยู่ป่าน้อยป่ามองน้อยกว่าป่าป่า
อืม อืม
ปลาตัวใหญ่
ใหญ่กว่ามอง
มองน้องมองน้อยกว่า
มือเป็นเทิงมือกล้อง
อืม
ป่าดอง
เป็นเทิงมือหนึ่งเขาเป็นเทิงกองเชียร์
เต้นต่ำบ่ได้ได้กับปะนั้น
อยู่นี่เบิดเลยครับนี่
นางเอกใหญ่นางเอกใหญ่
นางเอกไงมือกล้องกับแมนกองเชียร์กับแมน
อืม
มาหนึ่งเขาสู้กินกับแมนอีก
<laughs>
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เป็นทุกอย่างเลยเป็นทุกอย่าง
ไม่แหมๆก่อนค่อยอันนั้นค่อยพลิก
เอาทานซีบอก
เดี๋ยวค่อยมันได้จักฮะ
เอาทานซีบอก
เอาเอานี่ออกนี่เอานี่ออกนี่
อืมมัน
เออแม่น
อ๋อมันจะไฟแห้ง
มันสิบ่ใหม่บ่หัวหน้า
บ่ไหม
ฮ้อนเด้
ฮ้อนบ่
ได้บ่มันเขาสิยกให้มา
ได้
ได้อยู่บ่มันเขาสิยกให้อะ
เออวางลงไปบัดนี้
มันสิบ่ไหม้บ่
ไม่ไหม้ไม่ไหม้
ไม่ไหม้หรอก
มันนั่นแหละ
ตำข้าวนั่น ตำมาโทมันใส่มะขามได้แซ่บไง
ตำมาโทตำมาโท
ไอ้ขามบ่
น้ำมะขาม
สั่น
ขามส้มนี่บ่
ไม่กับมา
อืมมึงแน่พุ่นน่ะ
โอ้ยฝน
หอมแล้ว
อุ้ยเขาเอิ้นว่าข้าวไหม้ปลามันเนาะน้องเนาะยามนี้เนาะ
โอ้นี่
หอมไหมปลามันปลามันแห้ง
บ่บ่มันอย่างเดียวเด้กระโดดเตะฝนพร้อมห้องกากโลด
บ่ได้เตะแล้วกระโดดจุบปะ
ปลากระโดดจูบปากพร้อม
กระโดดจุบปะแล้วกระโดดลงไป
เฮ้ยเพิ่น
เจ็บเด้ต่ำดีจะเลิกแควบ่อ้อ
เพิ่นแค้นได้เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาให้ได้ว่าซั่นสรุปแล้วยอมแพ้เนาะ
บ่ได้ซ้ำเก่งโพด
สู้มันบ่ได้เนาะ
หอมแล้วหอมแล้วหอม
มองน้อยโพด
อืม
แล้วสุกแล้ว
อุ้ยพุ่นน่ะ
เรายังบ่ทันได้ซุปนะคะ
กำลังซุกกำลังซุก
ถ้าแม่นถ้าแม่นได้กินเนาะ
ไปเรื่องปลาต่ำเร็วแท้
ถ้าทุกคนได้กินนี่สิรู้สึกว่ามันหอมแล้วก็
หากินข้าวเย็นที่ทำไม
ฝนว่าตาม
มันมันจวดๆเนาะฝนเนาะ
แม่
มื้อนี้เฮาก็กินข้าวกินน้ำอยู่ไร่อยู่นา
อยู่ให้กินน่ะคือเก่า
คือเก่าครับ
ตัวโคเทนี่เห็นเห็ดเผือเห็ดนี่
น้ำลายแตกเลย
น้ำลายแตกแล้วน้องว่า
ถ้าชิมฝีมือไอ้นายตำมาโท
แมนแมน
อีแม่ว่าใส่มะขามนำมาจากแซ่บ
เบานายคำเขาใหญ่มอนกิวครับจัดการรวดเดียวเลยมื้อนี้ หลังจากไปคั่วปลาแล้วก็มักปลาเอาปลาใส่ปิ้งขึ้นเตาไฟแล้วแล้วก็มาเฮ็ดอีกหน้าที่นึงครับคือหน้าที่ สายาของเรามาจากอันนี้แหละคนมักตำ
คน คนมักตำ
คนมักเห็ด
อืม
บ่าวนายคนมักเห็ดคนมักตำ ของแท้ สิเมื่อปลาเราครับมื้อนี้ สิข้ามฟากปลาเรามื้อนี้
ไหวเมื่อ มาหอมกัน
<laughs> บ่ไหวแล้ว
มาหอมกัน
สิเมื่อปลาได้มื้อนี้ครับเมื่อปลาเพิ่นมาสั่น
เมื่อหอมกัน
เมื่อพร้อมกันมาสั่น
ถ้ากินปลาข่อยแล้วข่อยบ่ให้เมื่อื
อ มเบิ่งเบิ่งตำบักทั่วแบบเฮาแบบตำบ่ให้มันแหลกหลายเนาะบ่าวเนาะบอกผู้ดียำเนาะ อย่างคักอย่างคักครับ
ผู้ใดบ่มีแขวก็ทำใจ
ตำบักทั่วปี ปีนี้แหละได้กินมาสั่น
บ่แล้วเยอะ
ไม่ใช่ลูกจานอันนั้นอาจารย์ข่าวนะลูก
ไปแล้วครับเพิ่นเก็บ ชาร์จโทรศัพท์เพิ่นเพิ่นสิเอา เขาเอิ้นว่าสิเอา
เอาอาจารย์มาใส่ปาก
จานมาใส่ปลาให้กินแล้วทุกคน
ชิลาจานละแม่
อาจิ้มจำมาโทษไทยทุกคน
มึงแน่เพิ่นนะ
แซ่บแซ่บ บ่ห่วง
แม่ชิเลออัน
พ่อตาก็มาแล้ว
แม่จานเล็กนะ
ทำให้กิน
เพิ่นครับไปแล้วนายหาจานแหละเอิ้นหาแม่แหละ โอ้สุดยอดสุดยอดครับบรรยากาศแบบบ้านๆครับทุกคนครับอากาศหนาวๆจังซี่นี่ปิ้งปลาตำหมักทั่ว แล้วก็ เขาเอิ้นนั่นก็ มันหาหน้าที่มกเนาะถามมันมีเนาะอู้ยผุนมาแล้วผุน ได้กระถาดแล้วมาแล้วคอปงปงเปงๆแล้ว
นะได้ป่าอีแหละคุณนะ
ป้าจะบอกได้ว่าบ่ท่านได้ขึ้นจากน้องนะบ่าว พอแล้วบ่ท่านขึ้นจากน้องบ่
เลขคีบเฮาอยู่ใส่ว่าไอ
นี่เออเอออยู่ใช่วะ เด้เด้เด้อยู่ทั้งตู้นั่นเนาะ
แม่ป่านะพ้น
ฮะฮะอีพ่อได้ป่ะอีแหละ
โอ้เราไปจัดเลยนะนี่ จัดป่าแล้วยางคักเลย
เราบ่พอกินเราก็ไปจัดให้เต็มที่
ตัวไหนตัวนี้บ่
แม่นแล้วตัวนี้แล้วน้องสุกแล้วว่าซั่น
เลย
เราเราเราปลาให้ซุมเฮาไปลงก่อนว่าเราเฮานี่สิแน่ปานใดเราว่า บ่แน่โทเรา
เราก็นอนเปอยู่
เรานอนเซยเราให้ลงเราให้ลงก่อนเลยเราสิเบิ่งฝีมือนะ เราเราเบิ่งแล้วบ่ผ่านแล้ววะ
เจอใกล้กันช้อน
เบิ่งครับปลาหอมๆครับ
กับตัวใดอีกตัวนี้บ่
อืม
เอาแฮมแฮมเนาะ
แฮมๆน้องแฮม
มันจะแซ่บ
แฮมกับมาโทษ
ๆแม่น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 
แฮมบ่แฮมกับใส่รับตาแล้วก็กินป่า
ข้างหน้าดอกติดข้างไหนเนี่ย
เอ้าคุณป้ามีอีถก่อนก็มา
นะมันกินข้าวว่าจะได้นี่นะท่านี่
สุดยอดเลยครับสุดยอด
บอกเพิ่นมากินเลย
เอาเว้นให้มันนะ มื้อนี้ยันบ่กินเลยมัน
กินมื้อนี้สิพามันกินน่ะ
บ่แล้วจะ
ข้าวจะมาเยอะ
มื้อเช้า
อาจจะมันไม่หูเออมัน
อ๋อ
บ่ทันใจบ่ทันใจวัยรุ่น
<laughs> บ่ทันใจวัยรุ่นว่าซั่นเอาจนมันไหมเลยว่าซั่น
จุกแล้วห้าวนี่นะลูกจุกแล้ว
อืม
อู้ยางคักบัดนี้บ่เหลือครับ
สุกแล้วปลา
ให้มันจุกโทษ
ปิ้งใหม่อีบอก
อืม
ให้มันแห้มหลายมันก็บ่แซ่บ
หืม
ปิ้งใหม่อีบอล
เฮาก็ปิ้งแล้วเฮาก็กินไปนำนะ
อืม
เออ
นั่งกินไปนั่ง
เอาท้องเอามาแล้วอ่ะ
ออกหมดแล้วเหลือแต่ใส่เกลือ
สุดยอด เป็นจังได๋น้อง
เสร็จแล้ว
มีหยังเนี่ยมีหยังแหน่มื้อนี้
ตำมะโถ มีปิ้งป่ากับตำมะโถตำมะโถโคตรแซ่บ
มี จ้ายางแซ่บครับ
ซิมเบิ่งซิมเบิ่งซิมเบิ่งอืม
เป็นจังได๋บ่าว อืมน้องเดโป้นะครับ
ว่ามันบ่ยอม
บ่ยอมเอาบ่ยอมกันมามามาสัน
มันก็สิกินคือกัน
อืม
เออย่างแซ่บครับย่างแซ่บ
อร่อย
ของแท้ของแท้มาแล้ว
ใช่ไหม เข้าได้สามี
อืม พุ่นพุ่นพุ่น
ตัวนี้บอ ทีนี้
สุดยอดเลยครับกินข้าวเข่ากับน้องสายฝนสาวผู้ไทยครับ ลุยๆครับทุกคนครับบรรยากาศแบบบ้านๆอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับพุ่น บ้านเพิ่นนะ แนมไปนะทุ่งไฮ่ทุ่งนาน้องสาเพิ่นก็มีสามน้องสาครับ
มาเด้อ
เอิ้นผู้บ่าวกินข้าวแน่น้องละ
ผู้บ่าว
เอิ้นแบบเป็นภาษาผู้ไทยนะ
มาเด้อผู้บ่าวกินข้าว กินข้าวน้ำเดียว
<laughs> กินข้าวน้ำเดียวกินข้าวน้ำกันมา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 กับน้องสายฝนครับ
กินข้าวกับสาวผู้ไทย นี่
นี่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 
เฮ้ยกิน
อลังการ
ปลาไอ้ไหนมาลงค้าแล้ว
เออเนาะบ่ต้องเบาดังเด้อให้เบาหน้าเรา จะได้ยินมันสิเบิดปลาได้ซุมเฮากินบ่ทันเราได้
โอ้ยปลากับจะแซ่บแฮง
อืมเอามึงดูเอามึงดูเอามึงดู
ฮ้อนๆเลย เอาตัวใดดีนะ นี่ตัวนี้กรอบๆปลาทุกคนอ๋อมันแต่ในป่านี่นะ
อืม ย่ำมันแล้วครับปลาย่ำมันแล้ว
อืม
ว้าย
แล้วคุยไข่เข้าก่อนเข้าไหม
คำเขาคำเขาเขาไม่เขาไม่หอมหอม
เข้าไหม ข่าวแท้เนี่ย
อืมยางขาวเลย
โตโตซุกกันยังไม่ทันช่วย
ข้อยบ่มักแซ่โคกนะ
อันนี้อ่ะ
เอาเลยครับ
ได้ไฟ ถิงนั่นแต่คือกัน
เบิ่งครับเพิ่นสิซิมให้เบิ่งนะเขาไม่ปลามันเพิ่มเติมคือตำบักทั่วจากเบาหน้าคนมักเฮ็ดว่าซั่น
อืม
นี่
เป็นไงแต่แซ่บอยู่บ่
โอ้ ปลามันนะเห็นบ่เนื้อมันมันมาก
แท้ของแท้
ว้าวสุดยอดสุดยอด
อ่า
หืมสองโปะบ่ไหวครับเติมพักอีกว่าซั่น
มาเด้อทั้งคุณมาเด้อมาเด้อท่าแม่
กินข้าวน้ำกันครับทุกคนครับกินข้าวน้ำกันครับบัดนี้ลุยได้เฮาสิลุยได้บัดนี้
ฮ้อนมาเด้อมาเด้อ คอยลุยได้บัดนี้ ไล่ปลาเมื่อยแห้
เอาบ่าว
อืมโคตรมันเลย
แม่นบ่
เป็นจังได
มัน
ปลามันเนาะ
เฮ้ย
มันแห้ง
อืม
จะกินหลายเด้อปลาข่อยได้
เอ้ยปลาเฮา
เอาเหรอปลาเจ้าวะ
ปลามันเนาะ
ฮะไอ้ไอ้มันนั่งอยู่ซื่อ
เออ
ปลามันเนาะ
เจ้าเจ้าถือกล่องอยู่หั่นน่ะถือแล้ว
ๆอืม
โอ้ อืมครับครับครับ
ซิมก่อนบัดนี้
ที่เราจะเกิดเนี่ยต้นมดเท่านั้นที่
มาเด้อเพิ่นเอ้าเท่าพ่อเท่าแม่เด้
แม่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 
มาเด้อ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 
แม่เพื่อน อีพ่อเลยค่ะ
มาเด้อมาเด้อ
มาแม่มาแม่
เราจะมากินขนาดปิ้งป่าอย่างมา
อืม
แซ่บบ่ลูก
ครับ
แซ่บ
จับแซ่บบ่แซ่บละ
อืม
มันไม่ใช่ข้าวอุ่นก่อน
สุดยอด
อืมแม่ปลามันนี่ได้
กินกับปลาหอนมันคักเนาะ
แมนแมน
ปลาโคตรมัน
อืม
บ่ได้บ่โน่เนาะ โน่อยู่บอก
มันเหม็นโพดนี่ติอย่าว่าเรื่องโน่เลย
ใส่เบิดเครื่องปุ๊ก
อืม
อืม
มันบอก
อืมมันแซ่บเลย
อืม
พวก
อืมครับ
อื ม
เบิ่งเบิ่งกับเขาเบิ่งเบิ่งอืม
ยังไข่บี้ออกไข่บี้ออก
แม่นบอก
เห็นมันก็กินเบิดนี่
คำว่าคำว่าช่วงหันเบิดนะฮะ
อืม
เฮาสิเข้าแก๊งเดียวกันกับไอ้เด้อ
อืม
เข้าแก๊งเดียวกันกับพี่ว่านี่ ของเขาไง
อืม
สุดยอด
เดี๋ยวมือตบเขา
สายฝนคำเข้าใหญ่ไอ้บาวมันคำเข้าใหญ่
อืม เบาหน้าหมอนกิว
<laughs> แล้วก็เอาเกาแกงนำ
อืม อืม
โอ้ ผู้สาวอย่างว่าคือกินคำเข้าใหญ่แท้
อืม
ลองดู
นี่แหละของแท้น้อง
ใส่ปลานำ
มันอยู่ปลามันอยู่
ปลามันแห้ง
อืมมันอะไร
มา มามา มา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 
เขาสิยับให้เขาสิยับให้เด้อบัดนี้เด้อ
ยับยับไปเจ้ายับพุ่น
มาอีกแล้ว
อืม
จะตูดให้ตูดให้
เจ้ายับพุ่นก็ได้เจ้ายับพุ่นเออ
อืมมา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 
อืม อืม อืม
กินได้ไหมเนี่ย
เมียนออกมา
สายฝนคำเข้าใหญ่
ได้
เป็นเพชรแห้งบ่นี่
บ่เผ็ดบ่เผ็ด เข้มปลาแดก
โอ้ยางคักของแท้
ว้าเชื่อเพื่อกระดองสาว
มึงไม่ไม่ลองปลาแดก
เยอะเชื่อหลาย
ใส่มันนัวมันนัวเลย
โอ้ย
เห็นหลายเพชรเชื่อหลายแล้ว
อืม
สุดยอดสุดยอด เป็นยังไงน้อง <laughs>
อืมเจ็บปากเต็มคำ
เกิน เกินคำบรรยายครับ
ใจคำ
มันคล้ายเครื่อง
เออ
ใจยาสายฝนคำเข้าใหญ่
ของจะจำไว้จะต้อง
อืม
อืม
คอยบอกจะโดนไงข้าวมันท่านได้ชุกมันเขาจำว่ะ
อืม
จำแหละ
อืม
เดี๋ยวทำท่านได้ปั้นสีข้าวเพชรเท
อืม
มันแห้งในปากนะ
อืมกินกับปลาแซ่บเลยปลาหอน
อืม
แซ่บเลย จักแซ่บจักหิวดอก
อืม
อันคนถือกล่องจนอดบ่ได้แล้วไปเบิ่ง
คือเวทไปด้วยจ้ะ
คำเจอกับปั่น
เดี๋ยวป้าละป้าได้
อืม
ไม่ได้
คำกับปั่นกับปั่น
มันแห้ง
ถ้าป้ากล่องเราสิบ่ให้กินน้ำ
อืม
ใช่เอาฝรั่งแน่
อืม ฝรั่ง
อืม
อดเอาฝรั่งเลยกินมาแล้วกามร้าน
วิจัยดีได้ฝรั่ง
ทีมงานเพิ่นได้นั่น มาแต่เห็นเพิ่นลัดสร้างแล้วเด้อ
อืม
เป็นแน่นอน
กินหลายมันจะไม่แห้ง
งาน
ลูกโพนนะมักฝรั่ง
ดูอีกคน
ลูกเจ้าใจโพนนะ
โคตรแซ่บ ป่าแบบมัน มันคือทอดอันนี้เนาะ แต่ว่ามันธรรมชาติ
โอ้
มันแซ่บ
เขาก็เฮ้อเนาะของว้าวก็บังแม็กเลยเนาะ
เหรอ
มาแล้ว
เอาน้ำเพิ่มอะ เอออันลูก
เนาะมันมาได้อยู่นี่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ปากบ่เว้า
เอิญบ่าวไทยกินข้าวแล้วบ่
เอาแล้ว
เอิญไม่ดู
มาเด้อผู้บ่าวกินข้าวน้ำเดียว
บอกภาษาไทยเบิ่งดู หาคนภาคกลางเขาว่าบ่รู้เรื่อง
ข้าวร้อนข้าวร้อนกินรสข้าวร้อนนี่
แต่
อืม
มาค่ะพี่ๆมากินข้าวกับสายฝนเด้อ
มามามาฝา ฝาติ๊บนะไงมา
อืมเอิญผู้บ่าวลาวเบิ่งมาเอิญบ่าวลาว
ฝาติ๊บเบิ้งนะ
มาเด้อผู้บ่าวมากินข้าวน้ำกัน
นี่ ประวัติฮ้อนตู้เย็นไม่ได้เชื่อกัน
อื ม
กินข้าวน้ำเดียว
เออเออเอิญผู้บ่าวฝรั่งมาดูผู้บ่าวต่างชาติ
มันตึบเลย
<laughs> มันเดือบเลย ในขณะที่เฮาเว้าครับเบิ่งกับอู้ย
ผู้บ่าว
ปั่นเอากบมาเต็มมือได้ว่านี่ปั่นลงแน่นๆโอ้กระดอกกระเดี่ยกินคำใหญ่เนี่ย
เฮามัน แก่งเดียวกันไปกับน้องแก่งเดียวกันเด้อเจ้ายาเด้อไปลุ่มเจ้านะ
ว่า อืม
หยุดจะพับ จะพับ
กระดอกกระเดี่ย
จะพับ
มามามาน้องมามา
จะพับแล้วกินเนาะแข่งกันกัน
เฮาเฮามันแก่งเดียวกันนะ
อืม
อืม
ครับเฮาสองคนเนี่ย
กันกัน
แก่งเดียวกัน
กันหนึ่ง
บ่นายว่าข่อยคนเดียวบ่ได้เด้อบัดนี้
โอ้ ตรงว่าข้างนำ
บอ
โอ้ my god
อื มนะ
อืม
ไปน้องจัดไปน้องเฮามันแก่งเดียวกัน
เบิ่งปัวแกงเดียวกันซั่นน่ะ
อืม
อืม
รอด
ตาสวดตาดูน
เข้ากับเนื้อผัดทั้งฮ้อนทั้งแซ่บอร่อย
อืม
กินแบบนี้กูมือ
ปิ้งปลากะทิมันมัน
แม่แต่เราสิมีแห้งเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
อันนี้ อันนี้มันดองให้เบิ่งซื่อๆบ่
อืมดองแล้ว
อ้าวตำมากระโตเพิ่นตำตำป้าอีฝนโหด
อืม
โดนตามหมดส่วงเลย
มันโดดแต่เบิ้งคืองาเงาอยู่
อืม
ร้องกระจ้ากระจ้าพอหน่อย
มีหลายอยู่ป่ามันหักมันใหญ่กว่าหม้อ
ไปเลยตำตำบักถั่วไปเลย
ซึม ยอด
ไอ้บอกแล้วไอ้คนมักตำนี่ว่ะ
สมกับฝนคำเขาไงอะไรเบิดเลย
<laughs> เขาเขาเขาติ๊บหนึ่งเต็มฝากินสองคนครับแต่ว่าผลกินซ้ำนี่แหละน้อยเดียวสีเหลือพูดแล้วครับ
เฮ้ย
<laughs> มันคำเก่าใหญ่มากิน อืม
เอาแกงเดียวกัน
อืม
ใส่กันเฮา
อันนี้ก็น้อยสุดแล้วเนี่ยคำเขาบนนี้น้อยสุดเนี่ยเพิ่นสิกำมาเต็มมือเลยนะครับแล้วเพิ่นสิปั่นแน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 ่นมันก็สิน้อยลงอะนะ
ใช่กันเนี่ย
ถ่ายไปทางนี้ด้วยหันสองติ๊บไปแล้วหันเบิ่งกว่าหันเบิดสองติ๊บแล้ว
สองติ๊บใส่ตัวนี้มันเขาโอ้ยแม่นเลย
ถ้าอุ่นน้ำข้าวมา
เออบ่เบิด
นี่เห็นบ่ ย่านบ่อิ่มมาสั่นบอกแม่ว่าเอามาตั้งอีกติ๊บหนึ่งเด้อแม่มาสั่น
ดอกกระเดีย
เสริมบ่ะขอกำลังเสริมบ่ะ
อ่า กำลังเสริมแซ่บแซ่บแซ่บมานี่ปลาสดๆหาเองเพราะถึงดอง
ว่าหาเองทดๆลงมาลงทุนซื้อหม้อเอง
อืม ว่า
อืม
เป็นตำผัดปากคนเนาะ
ตุ๊กกูเนี่ย
อืม
มีไผยอมไปกันอะไรกัน
พอพอละสู้เอ้ยตัว
อืมอืม
มันหมดแล้ว
ดังครับ
เสียงกรอบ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 อยู่
อืม ตัว
นะครับ
แขนเยอะ
อย่าหยำดังไรเบาหน้าได้ยินแล้วสิมากินน้ำ
อืม
เบิร์ดกินเด้อ
เอาลูกอิ่มแล้วปวดแซ่บดีครับ สุดยอดครับปลาสดๆบักทั่วกะหามาเองตำเองเฮ็ดเองกินเองปิ้งเองอ้ายสองคนแซ่บขนาดนี้เจ๊พรก็แซ่บพ่อเจ๊พร
เสียงยามมาสองคนนะ อือหือจนบปะเลย
ว่าถ้าบ่ลุกเนี่ยบ่บ่ได้หรอกน้องแต่ลุกแล้วก็บ่ไหวหรอก
ฮะ
กินบ่หยุดได้นี่
โอ้ยนี่แหละครับบรรยากาศความอบอุ่นครับครับมาเล่นกับน้องกับนุ่ง
เห็นเกือบไหมใส่เกือบไหมไปเรื่อยนั่นน่ะ
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้ก็เดี๋ยวปิดคลิปครับจักหน่อยครับเก็บเครื่องเก็บของครับเตรียม